รูปหลุด ไหล ไม่ทราบไป
เขาใกล้ถึงแล้วหรอ
เนี่ยว่าเพิ่งออกมาสั้น
สิบ
บนอาจจะฟังง่ายอยู่เลย เขาอาจจะ พอดีเรากินแล้วนั่งอาจจะมาห้อง
ป้าดยี่บ่าแต่กินว่าอิ่มจะไปกินเนื้อย่างไหม
เพื่อ
ฟิวเจอร์
มันพี่เจอบ่ดิ
ก็มาสักพักก็ตอนแรกก็อยู่ฟิวเจอร์เว้ย หากินข้าว
อาติมมันของนอน
ไม่ว่าจะขวางอันนี้
ข้อเลยไหมบึ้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 ม
พอนั่นละมึงสิบไปใส่มาใส่ แต่เอาหนูก่อน
สั่งกับข้าวสั่งระบบข้าวมั้งด้วยอิ่มมาแล้ว
อิ่มกินเนื้อย่าง
แล้วอยู่ไหน
ฟิวเจอร์ปาร์คนอนสี
ในห้างบอก
แอน
เสียงใครวะสั้นอย่า ผู้บ่าวมากพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ 3,000 กว่าท่านกดติดตามไว้เลยนะครับ งั้นก็เป็นโตเกียวก็ได้
ได้ใช่ไหม
เอาเป็นโตเกียวเพราะมันเป็นรับแสดงเหมือนกัน
บัตรที่นี่ เลขที่บัญชีก็คือออมสินบอก
เงินเข้าไหนก็ได้แต่ว่า อันนี้ก็ได้
เปิดดูดิ ถูกต้องไหม
เบนเงือกแอบเดี๋ยวมันเข่าข้อฉัน
นี่บอกมาตัวลงมาไม่มี
อ๋อเหรอ มันไม่สวิงนะ
มีเหรอ
บอมันอยู่นิ่งๆจะเบิ้งไหนมันสวิง เงือกคืน
สติไปใส่
เข้าน้ำ 3% ก็เป็นตัวนี้
ถูกต้องแล้วใช่ไหมจะได้
เรา ได้เสียนี้ไปให้ภาษีแล้วเราก็จะได้เงินยอดนี้
ส่งมา ที่อยู่ ธนาคารออมสิน
ฉันต้องเส้นบอก
ต้องตัว
ไม่ตอบว่ามันอยากไปกินเขากินมาแล้ว หน้าเรียวขึ้นมากขอบคุณนะครับแต่ไม่ได้ไปทำหน้าที่เกาหลีมานะครับหน้าผมยังไม่โดนหมอเกาหลีโดนหน้านะครับขอร้องหลายๆอันนี้หน้าจากหมอไทยมาเลยนะครับ ไปเกาหลีไม่ได้ไปทำหน้าดิไป consult เฉย ถ้าติวอะไรสั่งมึงเด้ กูสั่งมึงเด้กูรู้มึงจะกินยัง
สั่งแล้ว
สั่งอะไร
สั่ง
ไปของน้ำเจ็บคอ
บุมบัมเต บรัวบรัวบรัว กินข้าวเสร็จแล้วก็จะแต่งหน้านะครับวันนี้เราติดตามว่าจะไปบ้านเซเลบคนดัง บ้านเซเลบคนดัง หมื่นล้าน บ้านใครนะ
เอาไฟกล่องมีไฟกล่อง
ประกาศอยู่เขาอะคนละอย่าง เชิญแพทย์หญิงโอลีมา กลุ่มปิดหน่อยใครนะโอลี
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นบริษัทโตเกียวนะคะ
ให้แกบัญชีโตเกียวก็ได้ถ้าแกอยากได้ ถ้าเก็บแบบว่าถามมาหรือเอาไปเพื่ออะไรบ้าง
ต้องเป็นอะไรนะ อ่ะ
เพื่อไปเนาะเพื่อเราถามเพื่อเขาก่อน
อ๋อนั่นเป็นนายที่ติวุฒิใช่ไหม
ใช่ ประกอบให้ อ๋อไม่ใช่มีนัดอันนี้ไงนัดไอ้ แดนเซอร์มาสัมภาษณ์อยู่
ใครนะ
แดนเซอร์นัดแม่แซมมาสัมภาษณ์อยู่บ้านรังสิต มากว่ะ
แดนเซอร์ชายเหรอ ฝ่าวมา รับแดนเซอร์
ฟังมาฟังไปดิ
เอาอีหลี ฝ่าวมา อยู่บ่ได้กับฝ่าวออกสิเดี๋ยวฝ่าวหาคนใหม่
4 2 0 1 9 0
จะเปิดแล้ว
เออจะได้รู้ไหมว่าเอออะถ้าไม่ทดลองมาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้แต่อะมาทดลองมาอยู่ได้ก็ได้อยู่ไม่ได้ก็จะรีบหาใหม่ ถูกปะล่ะ
มิวสิกอันนี้ก็ได้ถ้า
หรือ standby แดนเซอร์หญิง
อันนี้ด้วย อันตะมาก
ให้ใครดู
ไทยพาณิชย์เขียนผิดไหม
บัดนี้ค่าใช้จ่าย
นี่อาจจะเป็นนอนเนียนมั้ง
พาณิชย์ไม่ได้เขียนพาณิชย์ปอพานหรอ ธนาคารไทยพาณิชย์
เป็นนอนเนียนนิชเป็นนิช
บอกคำว่าผ้านะต้องเป็นพ่อผ้า
อ่านคุยเรียงไปเรียนครับผมสิอยู่6,000กะสิ2
ว่า
มื้อพอเราไปสอนมื้อละ6 ชั่วโมงแล้วก็สิมีอาหารแล้วก็มีหม้องพักแล้วก็มื้อสุดท้ายนะ เพราะว่าเราเรียนแบบ ร มันต้องใส่อันนี้สดต้องอีไปจ้างอิเล็กโทรนมามือสุดท้าย
ก็ดี
ในงบ6,000เลยครับ มือสุดท้ายแล้วก็
แล้วรอบสองรอบสองไหนอีกรอบสองก็เอาอีกวันไหนอีก
ฮะ กะแล้วแต่เฮาสิหาไปเลยครับ
รอบไปเลย
ได้เหมือนเราว่างทุกมือเราว่าง
รอบไปเลย
แล้วเราก็สิ ใส่อิเล็กโทรนแล้วก็สิบันทึกเสียงมาให้ส่งให้บอสฟังว่า มันต่างกันหลายบ่
ซอแอนมาเหรอ
หรือจั่งใดจั่งใดพอเรามาถามว่าบอสโอเคบ่กับที่ราคานี่โอเค
6,000เนาะ
ครับผม ก็สิ
รอบเดียวหรือว่ารอบละ
สองรอบสองรอบบ่มีรอบหน้าก็จั่งว่ากัน
เช็คไอ้เนี่ย คุณแอนเอาดีมาเหรอ ซอแอนอยู่ไหน